สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะทุกคน อยู่ที่เอ่อศรีสะเกษนะครับผมตอนนี้ นี่ มาดูรถหล่อครับ แม่ เสียการครับ โอ้ยางไงแต่ลูกเป้ โอ้ ของแท้ครับของแท้ครับ นี่ โอ้ยางเขาก็เท่แต่วะ ใช่ยางมันนี้ว่าวะเนาะ คือเนาะ มาดูรถพ่วงสีเกตนะครับวันนี้โอ้ โคตรเท่เลยอะ ลูกเขาคือน่ารักกันวะ เนี่ยลูกพ่วงอย่างเท่เลยอะ เล็กนิดเดียวสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาตรฐาน
โอ้ยเฮ็ดแล้ว คือบ่
ขี่ขี่รถให้ขี่เตาคือโดนเนี่ย
โอ้ แล้วแต่เจ็ดสิบ
เหยียบจนว่าโอ้ กูยางหลังเท่เนาะพอดีเนาะ
ก็พอได้อยู่
สีใส่เบอร์นี้กันแหละ
นี่แล้วมันกว้างดี
เออ สองยังวะ สองแปดห้า สองแปดห้าเจ็ดศูนย์สิบเก้าจุดห้า อย่างจ้าบเลยอะ หน้ากว้างดีด้วย นี่ครับเดก้าครับ มันมันจะติดกันมานี่
มันต้องใส่กระทะนู้นอันนึงไอ้บอลนู้นอันนึง
นะ
อัน
หน้าแคบกว่านี้มั้มีบ่
มีสองหกห้ากับนี้ แต่ผมอยากได้กว่า
บ่เฮาเฮาอยากได้สูงซ้ำนี่แม้แต่ว่าหน้าแคบกว่านี้มีบ่
มีคือกันสองสองหกห้า
มันสูงซ้ำกันบ่
หมายซ้ำกันแหละมันทับเจ็ดสิบเลย เจ็ดสิบมันคือความสูง
อ๋อ เอาละสองสี่ห้าเจ็ดศูนย์นี่
สองแปด แต่มันก็สีแคบ
มันเตี้ยกว่าเด้
เตี้ยกว่าบ่
นั่นเนี่ย
มอรู้คือกันโต
เฮ้ยลองตารางเมตรวัดมึง
เตี้ยเตี้ยกว่าน้อยนึงก็
สูง จากพื้นขึ้นมาเอออยากได้หน้าสูงสิไหมแต่ว่าหน้ากว้าง แคบกว่านี้จังหน่อยก็ได้เนาะ
ก็ได้คือกัน
เออนั่นแหละ บ่ตั้งพื้นเลย
คือนะ
เออเท่าใดน่ะ เท่าใด
เจ็ดสิบแปดเฮ้ยเดี๋ยว
แปดสิบ
แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
แปดสิบแปด แปดสิบแปดเดก้าน้อยครับ คือบ่
ครับพอได้อยู่ละ
เนาะ
ดีกว่าเรียนดินอยู่ดอก
เออใครก็ใครก็แล่นดินอยู่เนาะ
เรียนดินได้มือละพัน
พี่บ่แหนบไหม
เติมไม้ไม้อย่างเงี้ย
ยางคักเลยนี่
มันอ่อน
สบายเนาะ
โอเค
ถ้าได้ตัวแม่มันยาวกว่านี้จักหน่อยเนาะงามเลย
แมน ยาวอีกจักกระบะยาวอีกจักยี่สิบเซนก็โอเคอยู่
อืม ช่วงรอสมมติว่าช่วงนี้อยู่ซื่อนี่นะ
แมน ยิงอยากสื่อสารแน่อยู่
อืม เฮ้ยสำนีก็แล่นตามน้ำหนักเนาะสำนีก็ใส่จนเออนี่แหละเบาดี
ในตอนนักกันละ
ลูกน้อยๆเนาะมึงว่ะโอ้เบิ่งลูกเราเท่าแม่ตุ้ยมันสิลากไปบ่เฮา
โอ้ยแต่ดันแหงอยู่เด้อ
นะ
มันมันลูกมันพาแม่ทรายไหม
นะ
เออ
อืมมัน
แต่ว่าคันอื่นเป็นบ่
ไม่ใช่บ่
แม่มันพาคนสะบัดนะ
อืมมันมันสั่นบ่
บ่แน่ใจคือกัน
บางเทื่อน้ำหนักลูกมันหลายกว่าแม่
แมนแต่ว่ารถทุนเขาว่ามันกับบ่บ่ทรายได้ล่ะ
ผมว่าไหม เออ
รถเหลือมันอยากสิสั่นแน่เพราะของเสียมันก็พอดีอยู่ดอกมันน่าเออ
เนาะ
บายาวจังหล่อยาว
ประมาณนี้ครับ โอ้เครื่องยังนิ่มเลยครับ เดก้าครับ มากับไฟนี่
เดี๋ยวลูกน้องผมอยู่อู
อ๋อ
รถลูกของนอกนี่
อ๋อ
กันเบรกแตก
นี่
รถตัดหน้า
นี่ครับ อย่าเบรกแตกจานแตกเลย
แม่กันเบรกแตกเลย
ไป เบรกอยู่ดีวะ เบรกอยู่ดีวะ
อยู่อยู่ครับ
นะ นี่ครับเดก้าครับ ร้อยเก้าห้านะครับพี่น้องลากลูกสบายเลยครับนี่ ร้อยเก้าห้าเบรกก็เดิมๆครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ แต่ยางหน้ากว้างมากครับตัว ยางจ้าบเลย ประมาณนี้ครับ จากนี้ไปลงโม่ไกลปะ
สามสิบโล
สามสิบโล
แม่นประมาณ
ประมาณ ไป เฮ้ยขึ้นก่อนมึง เดี๋ยวผมจะพานั่งรถเปล่าดูครับครั้งแรกเลยครับที่ผมได้นั่งหกล้อลากลูกนะครับรถตัวเองยังไม่เสร็จครับมาหาอู้ แอร์เย็นโมดเนาะถอดรองเท้าไว้ถอดรอง
บ่ค่อยช้ำมันได้หรอก
ไป
แต่อยู่หกสองร้อยแค่นั้นแหละ
นี่ครับ พี่ตู้เนียนปะวะ เออ ไปครับนี่ ว้า
คัดเดาคัดเดา
ของแท้ครับ
โอ้ยจะสิคือบ่คือดอก
โอ้ คือเนาะ
อันไหนเกียร์ใหญ่ใส่ก็สิคืออยู่เกียร์มันน้อยมันอยากสิแพ้อยู่รถพวก
เนาะ เซตเอฟเลยก็หาไหม
ว้า
ผมแพงเนาะพี่เจ้าลองก่อนเลย
เก้าหมื่นเคยถามเลยเก้าหมื่น
เออ
ถึกสุด
อันนี้เดิมๆนะครับก็มีแค่กอบูเนาะ
บอโบอย่างเดียว
กอบูอย่างเดียวครับเครื่องร้อยเก้าห้าเกียร์เดิมเฟืองท้ายเดิมนะครับ เฟืองท้ายก็ เอฟ บี อาร์ เนาะเนาะเดิมๆครับ standard ครับ
หกโมงแรกมันสิบซ้ำหนึ่งทุ่มหมด
เออของแท้เนาะ
มืดตึ๊บเลยวะ เรียกหกโมงแรกเดี๋ยวเปิดไฟเรียน
ตอนนี้อยู่ที่ แยกอะไรแยกหัวช้างครับนี่
หัวช้าง
โอ้ ผมก็ จะคิดผิดคิดถือพี่น้องเอ้ยพากันซื้อรถหกล้อมาลากลูกนี่
ดีอยู่ดอก
ก็สิไข่อยู่เนาะเพราะว่าเขาบ่มีสติกเกอร์เขานะเบิ่งกระจกก็หล่นๆนะบ่มีสติกเกอร์หรอกครับ <laughs>
เออเดี๋ยวมาได้มาได้
เขามันตามน้ำหนักเนาะ
หกล้อตามนักก็รู้แล้วล่ะ
อืม
เหลือซ้ำซ้ำหกสิบล้อได้นี่
อืม
คันว่ารถมันหนักนี่
ประหยัดน้ำมันดีบ่
เที่ยวละพันหาได้นี่ประมาณ
เอ อ
เก้าสิบโล
เก้าสิบโลอู้เก้าสิบโลก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อะไรครับ
เช้าเที่ยวบ่ายเที่ยว
แม่นเลยสองเที่ยว
พอ
เก้าสิบโล
โอ้ส่ำนี้ก็ใส่บ่เบิดแล้วเงิน
โอ้ แท็กซี่ยังอีดอกนี่
<laughs>
ยันเปลี่ยนเกียร์อีกอยู่
ฮะเออเราก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
แม่นอยู่เกียร์เกียร์มันเท่เลยนะแล้วก็ลากลูก
แม่นซื้อเข้ามารถน่ะมันบ่มีจบดอกอีหลีอยากได้อันนี้ก็อยากได้ได้เกียร์แล้วก็เดี๋ยวก็เฟือกท้ายนะ
คือเทเลอร์ผมมันละ
มันเออมันโอ้เฮามันเอิ้นว่าคนมักรถครับพี่น้องคนมักรถเฮ็ดจังไดก็ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่จบเด้เฮ็ดแล้วก็อยากได้ไปเรื่อยๆครับ
แม่น
ปกติครับ แต่ถ้าคนบ่มักรถเขาก็ใส่แบบใด มีส่ำใดเขาก็ใส่ส่ำนั้นแหละครับ นี่เขาติดไว้หม้องนี้ ข่อยสิไปติดไม้กันแหละของข่อยมันติดเบาะไหม
อืม
เอาใส่มาติดเบาะ นี่ ไปทางโรงโม่ครับ ก็ โรงโม่ยังก็คือ
มาทวี
มาทวีครับ นี่ บ่แม่นเขาอังคารนี่พี่น้องเขาอังคารนี่อยู่บ้านเฮา <laughs> ไม่ธรรมดานะครับนี่ ถือว่าโอเคนะครับเทอร์โบใส่ของหยัง
ไอ้สร้างของสร้างหนุ่ยมาใส่เอง
อืม บ่มีอินเตอร์บ่ มีบ่อ๋อเดียบเลยนี่แหละมันแห้ง
บอกบอกดิบเลย
สุดจัดครับพี่น้อง เออมันก็วิ่งดีนะ เอฟ สี่ มันเบาดีครับมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ
หนักดอก
แต่ว่าเรียนดีอยู่ด้วยนี่หลอบไปดีอยู่ อืมไม่ธรรมดาครับนี่ ขับเองครับ สิบล้อให้เขาขับครับแต่ว่าหกล้อครับเองครับแบบใดวะเถ่าแก
ลองมังกรลองมังกร
โอ
ให้มันอยู่โต๊ะก่อน
้ <laughs> เดี๋ยวกูจะไม่มีเงินสำเนาะ <laughs> เฮ็ดไปทัวร์ครับทีมงานโอ้บ่ายเลย สุดยอดครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีครับที่โรงโม่ครับว่า โรงโม่ได้ที่เขาว่าขึ้นสูงๆไหม
นี่แหละ
นี่บ่
แม่น
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวไปดูว่าจะขึ้นได้ไหมนะไอซีนะเพราะว่าเขาบอกว่าโรงโม่แถวนี้นี่โหดมากครับนะครับเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันเลยนะครับว่าแถวบ้านก็ แถวบ้านเรานะบุรีรัมย์ก็เจอแต่ศิลาชัยนะครับก็เขาก็ว่าโหดแล้วเนาะแต่ว่าแถวนี้เขาว่าสุดกว่านั้นอีกครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ